ว่าเปรี้ยวเปรี้ยวทำราดหน้าไม่อร่อย
ช่างมันเถอะมันก็กินหมดจานมันบอกไม่อร่อยแต่มันกินหมดจาน
ใส่หัวกระดอกกระแดกเปรี้ยวไม่อร่อย แล้วถามว่ากุ้งเจเขาหาว่าเป็น เลขหนึ่งหรือว่าหนอน
โอ๊ยเรื่องมากก็แปะกินอิ่มแล้วไง
อ่ะเอามาดูเลย มาทะเลาะกันเลย <laughs> นี่นั่งกินต่อเลย กินให้หมด กินให้หมด
เออ
เขาแบบแหวะด้วยแหละแม่
ไม่อร่อยไม่จะกินหมดจานเหรอนี่ไม่จะทำนิสัย
เสียดายของ
เขาเสียดายของ เขาเดินมา
ช่างเถอะ
ทำหน้าแบบว่า
เติมอีกจาน
ไม่มีความอร่อยเลยอ่ะ
กินของเจจะอร่อย เพราะเจมันชิมได้
มีน้ำกรดน้ำอะไรป่ะ
เอาอะไรเอาโค้กเหรอ
อืม
ไม่อร่อยสักนิดเลยนะเนี่ย
อืม นี่อะไร หางปลาวาฬ
เห็ดนางฟ้า เห็ดนางคว้า โอ้โห อันนั้นหมี่กึ่งนั่นน่ะ
อะไรมีกึ่ง
มันจะถ่ายมันจะเย็นไม่อร่อยอะไรวะน่ะ
อืม
ถ่ายอยู่นั่นน่ะเป็นบ้าเป็นบอ
เขาจะดูผลงานว่าจะมีคนกินของเธอไหม
โอ้จะเหลือไหม ถ้าไม่อร่อยแล้ว พ่อก็โยนจานทิ้งแล้ว ทำฟอร์ม
เหรอ?